และตอนนี้เดฟนี่ก็ได้เจอตัวพ่อแม่ที่แท้จริงแล้ว ที่พวกเขาอาศัยอยู่ใต้เมืองแห่งนี้มาโดยตลอด แถมตอนนี้แช็คกี้ก็ยังได้แฟนคนใหม่ move on จาก velma ได้เป็นที่เรียบร้อยปริศนาทุกอย่างเริ่มถูกไขออกมา แม่ของแช็คกี้มีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้ เอาละครับเตรียมตัวไปรับชมกันได้เลย หลังจากที่ผิดหวังกับ velma แช็คกี้ก็ได้เจอกับสาวคนใหม่ที่เธอคนนี้ก็จะมีชื่อว่าจีจี เธอเป็นสาวผิวสีที่เขารู้สึก spark joy ซึ่งวันเวลาก็ได้ผ่านไปหลายวัน ทาง velma เองก็เริ่มรู้สึกมีปัญหา เพราะว่าเธอส่งข้อความไปหาแช็คกี้ แช็คกี้ก็ไม่ตอบกลับเลย แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไป เธอก็ไม่สามารถไขปริศนาเรื่องแม่ของเธอได้ เพราะทุกๆครั้งที่เธอเริ่มคิดถึงมัน ภาพหลอนพวกนั้นก็ได้โผล่มาทำร้ายเธอ ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็มีแค่แช็คกี้ที่สามารถช่วยเธอได้ เพราะถ้าให้แดฟนี่มาช่วย มันก็อาจจะดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่ วันต่อมา velma ก็เลยขอให้พ่อไปส่งที่โรงเรียน แต่คุณพ่อก็บอกว่าฉันไม่ว่าง วันนี้มีไปถ่ายรูปลูกกับโซฟี แล้วก็จะกลับบ้านอีกทีในวันพรุ่งนี้เลย velma ก็เลยสวนกลับว่ากูไม่ใช่ลูกมึงหรือไง พอมาถึงที่โรงเรียน velma ก็ได้ไปที่วงโย แล้วก็ถามกันทุกคนว่ามีใครเห็นแช็คกี้บ้างไหม แต่เพื่อนๆก็บอกว่ากูไม่รู้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องผู้อำนวยการ ที่ตอนนี้นายกและนายอำเภอก็ได้เข้ามาพูดคุยกับเขาว่า จะขอส่งกำลังตำรวจให้มาดูแลนักเรียนให้ปลอดภัยจากฆาตกร แต่ดูจากทรงแล้วตำรวจนั่นแหละจะไม่ปลอดภัยซะเอง เพราะสาวๆโรงเรียนนี้นี่มันดุดันซะจริงๆ แถมนายอำเภอยังได้แจ้งเพิ่มเติมอีกว่า คืนนี้ทางเมืองของเราจะเริ่มใช้มาตรการเคอร์ฟิวเริ่มตั้งแต่เวลา3 ทุ่มเป็นต้นไป แล้วถ้าใครฝืนคำสั่งนี้ พวกเราจะถือว่าพวกคุณนั้นฝ่าฝืนกฎหมาย และมีโทษจำคุกเป็นเวลาหลายสิบปี กิจกรรมทุกอย่างภายในโรงเรียนจะถูกยกเลิก นั่นก็รวมถึงพวกวงโยด้วย ทุกคนไม่สามารถนอนค้างที่โรงเรียนได้ ทางฝั่งแดบนี่แม่ๆของเธอก็ได้กักตัวเธอไว้ที่บ้านเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวว่าฆาตกรนั้นจะเข้ามาทำร้าย แต่แดบนี่ก็ไม่ได้รู้สึกชอบมากนะ เพราะเธอเองก็อยากออกไปตามหาพ่อและแม่ที่แท้จริง วันนั้นเธอก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน และปั่นจักรยานมุ่งหน้าไปที่เมืองร้างเพียงลำพัง ซึ่งที่หน้าถ้ำก็มีป้ายเตือนเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะครับว่าอย่าเข้าไปข้างในมันอันตราย ในระหว่างที่เธอกำลังยืนชะล่าใจอยู่นั้น ก็ได้มีใครบางคนดึงตัวเธอเข้าไป เอาละเรื่องราวใกล้เปิดโปงขึ้นมาแล้วสิ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทาง velma ที่กำลังถามเฟสว่าเห็นแช็คกี้บ้างไหม พอดีว่าฉันต้องการให้เขาช่วยในการสืบสวน แต่เฟสที่อยากได้ใจเธอมันก็อยากพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าฉันก็สามารถเป็นผู้ช่วยของเธอได้นะ เฟสก็ได้ให้ข้อมูลอะไรบางอย่างกับ velma ว่าก่อนที่พ่อจะซื้อบ้านหลังนั้นมาเจ้าของเก่าเขามีชื่อว่าดรเอ็ดนาเป็นนักประสาทวิทยาหญิง เธอเสียชีวิตในสถานบำบัดจิตคริสตันโคฟหลังจากการทำทดลองที่ไร้จริยธรรม velma ที่ได้ฟังก็ถึงกับตกใจนะครับว่าเฟสบ้านของนายเคยเป็นของนักวิทยาศาสตร์บ้าๆคนหนึ่งมาก่อนเหรอเรื่องนี้มันชักมีอะไรเงื่อนงำซะแล้ว velma ก็เลยขอให้เฟสพาเธอไปหาแช็คกี้ไอเฟสก็ได้ถามเธอว่านี่เธอไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมฉันว่าตอนนี้แช็คกี้ไม่น่าจะว่างคุยกับพวกเราเพราะว่าตอนนี้เขาได้มีแฟนใหม่ไปแล้ว velma ที่เพิ่งรู้เรื่องก็ถึงขั้นนี้อย่างวะไม่อยากเชื่อใครทั้งนั้นขอไปดูให้เห็นกับตาตัวเองและพอเปิดประตูเข้าไปก็ได้เห็นกับภาพบาดตาบาดใจเพราะตอนนี้แช็คกี้กับจีจี้กำลังซี่ๆกันอยู่ตอนแรก velma ก็ไม่โอเคนะครับที่แช็คกี้ไม่ยอมตอบแชทเธอแต่ก็ช่างมันเถอะตอนนี้ไปตามหาแม่ฉันดีกว่าซึ่งปกติแล้วเวลาแช็คกี้ไปไหน velma ก็จะไปด้วยแต่รอบนี้แช็คกี้ก็ได้ปฏิเสธนะครับเพราะเขาอยากให้ความสำคัญกับจีจี้มากกว่า velma ที่ได้ยินก็เข้าใจนะคะบอกกับแช็คกี้ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันให้เฟสมาทำหน้าที่นั้นแทนก็ได้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางแดบนี่ที่ตอนนี้ก็ได้ตื่นขึ้นมาภายในถ้ำและตอนนั้นก็ได้มีตัวประหลาด2ตัว ที่พวกมันก็ได้อ้างว่าเป็นพ่อและแม่ของเธอแดบนี่ก็รับไม่ได้นะว่าทำไมพ่อและแม่ของฉันขนดกจัง พวกมันที่ได้ยินก็ถึงกระด่าเธอนะครับว่าอีโง่เอ้ยมึงดูไม่ออกเลยวะว่าชุดพวกนี้มันคือชุดคอสเพย์พวกเราต้องซ่อนตัวตนจนกว่าจะทำให้เธอนั้นไว้ใจ แต่แดบนี่ก็ไม่ไว้ใจอยู่แล้วนะครับเธอก็ได้ประชดว่าถ้าคุณเป็นพ่อและแม่ของฉันจริงทำไมต้องทิ้งฉันจากไปด้วย แต่สองคนนั้นก็ได้บอกว่าพวกเราไม่ได้ทิ้งอีพวกตำรวจตัวดีขโมยคุณจากพวกเราไปต่างหากทั้งสองคนก็ได้บอกกับแดบนี่ว่าถ้าเธอไม่เชื่อก็ลองค้นหาใน Google ดูเกี่ยวกับแก๊งคริสตัลไมล์พอพูดเสร็จทั้งสองคนนั้นก็ได้หายไป และนี่มันคือเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ต่อมาทาง velma ก็ได้พาเฟรดมาที่สมาคมประวัติศาสตร์เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับดรเอ็ดนาว่าเธอคนนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบ้าง แต่พอแกนได้หยิบกล่องบันทึกออกมา ก็กลับพบว่ามันว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่เลย มีแค่โน้ตแปะเอาไว้เป็นชื่อของไดย่าดิงคลีและนี่ก็น่าจะเป็นเบาะแสใหม่ที่ velma รู้ว่าก่อนที่แม่ของเธอนั้นจะหายไปชีก็ตามสืบเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน และในเมื่อปริศนากำลังเข้าเส้น ภาพหลอนก็ได้โผล่มาหลอกหลอนเธออีกแล้ว velma ที่รู้ตัวว่าเธอนั้นกำลังจะแย่ ก็ได้ตะโกนบอกกับเฟรดว่าให้ช่วยเธอโดยด่วนทำยังไงก็ได้ให้ตัวเธอนั้นสามารถหัวเราะได้ เหมือนอย่างกับที่แช็กกี้เคยทำแต่เฟรดมันก็ปล่อยโสเลยนะครับไม่สนใจ และจากเหตุการณ์ภาพหลอนในครั้งนั้น velma ก็เกือบตายเลยนะครับดีนะที่พวกยายๆช่วยไว้ได้ทัน เธอที่รู้สึกว่าเฟรดมันพึ่งพาไม่น่าจะได้ ก็เลยจะกลับไปง้อแช็กกี้อีกครั้ง แต่ดูจากทรงแล้วพ่อหนุ่มนอวิลของเรากำลังตีฮิตขั้นหนักไปกันใหญ่เลยทีนี้ velma ก็เลยวางแผนหนึ่งขึ้นมาทำยังไงก็ได้ให้แช็กกี้กับจีจี้นั้นห่างกัน และประจวบเหมาะกับวันนั้น ที่พ่อและแม่ของเธอก็ไม่อยู่บ้านแถมวงโยที่เธอนั้นอยู่ก็ไม่สามารถนอนค้างที่โรงเรียนได้ เธอก็เลยมีแผนใช้สมาชิกทุกคนมาอยู่บ้านเธอ ตกดึกคืนนั้นสมาชิกวงโยก็ได้ไปรวมตัวกันที่บ้าน velma และทางแดฟนี่ที่อยู่บ้านข้างๆ ตอนนี้เธอกำลังค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งคริสตัลไมล์คือเวลาพูดถึงคริสตัลไมล์ทีไรอะในหัวผมจะคิดถึงคริปโตไมล์ตลอดเลยอะมันตามหลอกหลอนผมมา2 ปีแล้วเนี่ยซึ่งใครที่หลวมตัวไปรู้จักมันมา บางทีอาจจะโดนหลอกหลอนเหมือนกับผมอยู่ก็เป็นได้ โดยแก๊งคริสตัลไมล์ก็จะประกอบไปด้วยพนักงานคนทำเหมือง แล้วหลังจากที่ราคาแร่คริสตัลลดลง พนักงานทุกคนก็ถูกไล่ออก พวกคนที่ว่างงานก็ได้มารวมกลุ่มกันแอบปล้นข้าวของโดยการใช้เส้นทางของท่อระบายน้ำและหลังจากที่มีคนแจ้งเหตุมามากขึ้นเรื่อยๆนักสืบลินดาและดอนน่าณเวลานั้นก็ได้ตามจับสมาชิกแก๊งที่มีมากถึง 20 คนมาลงโทษตามกฎหมาย ซึ่งในบรรดากลุ่มคนร้ายก็ได้มีเด็กทารกคนหนึ่งปะปนอยู่ด้วย ซึ่งเมื่อแดบนี่ลองดูรูปเด็กคนนั้นดีๆ นั่นมันก็คือรูปของเธอทางด้านแช็กกี้หลังจากที่มาถึงบ้านของ velma เธอก็ได้ลากเขาขึ้นมาคุยอย่างเปิดใจ ว่าตอนนี้ฉันเจอเบาะแสของแม่ฉันแล้ว และฉันก็อยากให้นายช่วยฉันในการตามหามัน และยังไม่ทันที่แช็กกี้จะได้ตอบอะไร ตอนนั้นจีจี้แฟนสาวก็ได้เดินเข้ามา velma นี่ถึงกับวีนเลยนะ ว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่ เธอไม่ได้อยู่ในสมาชิกของวงโยซะหน่อย จีจี้ก็บอกว่ากูมาหาผัวกลัวผิดไหมอีจีจี้ก็ได้แซะ velma ว่าสภาพอย่างเธอเล่นดนตรีเป็นด้วยเหรอ velma ที่โดนดูถูกก็เลยเล่นฟลุตโชว์ไปหนึ่งที ซึ่งเสียงมันก็โคตรอัปรีย์จนผมทนฟังต่อไม่ได้ จากนั้น velma ก็ได้มาเคลียร์ใจกับจีจี้ว่าขอร้องให้แช็กกี้มาช่วยฉันหน่อยได้ไหม และด้วยการที่ทำตัวน่าสงสารจีจี้ก็ได้รับปากว่าเออเดี๋ยวกูจะลองไปคุยกับมันดู ทางแดบนี่ที่อยากไขข้อสงสัย เธอก็เลยตัดสินใจเดินไปถามกับแม่ของเธอโดยตรง ว่าแท้จริงแล้วพวกคุณเอาหนูมาจากไหน ทั้งสองคนก็ได้พูดพร้อมกันว่าพวกเราเจอเธออยู่กลางทุ่งข้าวโพดอยู่ในอุกกาบาตที่ตกลงมา แดบนี่ที่ได้ฟังก็ถึงกับกลุ้มใจ วันนี้พวกมึงจะแต่งเรื่องให้กูเป็นซูเปอร์แมนว่างั้น หลังจากที่ velma ได้ตกลงกับจีจี้เรียบร้อยแล้ว เธอก็เลยเอาตารางการแบ่งปันใช้แช็กกี้ให้ดู ซึ่งตลอดทั้งเดือนจีจี้ก็จะมีวันเดียวที่ได้อยู่กับแช็กกี้ และเธอก็ไม่โอเคอยู่แล้วนะครับ เพราะนี่มันคือแฟนของเธอ แถมตอนนี้แช็กกี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องครอบครัว เธอจะปล่อยเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่ได้ velma ก็อยากรู้นะครับว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไร แต่จีจี้ก็ไม่สามารถบอกได้ เพราะแช็กกี้กำชับเอาไว้ว่าอย่าบอกใคร velma ก็เลยใช้จิตวิทยาของเธอ ในการบอกว่าอ๋อเรื่องนั้นเองเหรอ ฉันรู้มาตั้งนานก่อนเธออีกนะจ๊ะ แต่นั่นมันก็เลยทำให้จีจี้หลุดพูดออกมา ว่าแท้จริงแล้วคุณหมอเอ็ดนาเขาคือคุณยายของแช็กกี้ velma ก็ไม่พอใจนะครับที่แช็กกี้มีความลับต่อกัน เธอก็เลยให้เขาเล่าเรื่องที่รู้มา แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงแช็กกี้ก็เล่าไม่ได้นะครับ ตอนนี้เขารู้สึกไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น แต่แช็กกี้ก็หลุดพูดออกมาอยู่ประโยคนึงว่าบางทีความจริง มันอาจจะทำร้ายแม่ของฉันเลยก็ได้ ซึ่งแม่ของแช็กกี้คือผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆวงโยก็เริ่มโวยวาย เพราะ velma เอามาอยู่บ้านก็จริง แต่เธอไม่ได้เตรียมข้าวเตรียมน้ำเอาไว้เลย ซึ่งประจวบเหมาะกับตอนนี้ก็เริ่มเคอร์ฟิวแล้ว ทุกคนจึงไม่สามารถออกไปไหนได้ แต่ไอเฟสมันก็ได้มีไอเดียนรกนะครับ ประชาชนทุกคนไม่สามารถออกไปไหนได้ก็จริง แต่ยกเว้นตำรวจใช่ไหม มันจึงได้คิดแผนไอเดียขึ้นมา ว่าจะไปขโมยรถตำรวจของแม่แดบนี่ แต่โชคร้ายที่พวกเขาไม่มีใครขับรถเป็นเลย ยกเว้นแต่แช็กกี้คนเดียว ซึ่ง velma ก็คิดว่าแช็กกี้ไม่น่าช่วยหรอก แถมตอนนั้นจีจี้ยื่นคำขาดอีกว่าถ้านายไปยุ่งกับเรื่องนี้พวกเราจบกัน แต่แช็กกี้ก็ไม่แคร์เธอแล้วนะครับ เพราะเขาได้เสิร์ฟข้าวหลามหนองใหญ่ให้ไปเรียบร้อย ทางฝั่งแดบนี่ตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่คนเดียว ว่าต่อจากนี้เธอควรจะทำไงต่อดี จู่ๆตอนนั้น velma ก็ได้โทรเข้ามา ว่ารบกวนช่วยพวกเราหน่อยได้ไหม ซึ่งกิ้งเดียวแดบนี่ก็ได้ให้กุญแจรถกับพวกเธอ ในระหว่างที่แดบนี่กำลังอยู่หน้าบ้าน เธอก็ได้พบกับท่อระบายน้ำที่ส่องแสงออกมา และเมื่อเธอลองเดินไปดู ก็ได้พบกับเรือลำหนึ่งที่จอดเอาไว้อยู่ มันเหมือนเย้ายวนให้เธอลงไปสำรวจมัน จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางพวก velma ที่ตอนนี้ก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้ว แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังกลับไป ก็ได้พบกับนายอำเภอที่ออกมาลาดตระเวน เฟรดที่ไม่อยากเข้าคุกแล้วเขาก็เลยบอกว่าช่วยกูที รอบก่อนไปเจอหนุ่มนารอบนี้น่าจะโดนหนุ่มตา velma ก็เลยบอกให้ทุกคนกลับบ้านไป เดี๋ยวเธอจะไปเบี่ยงเบนความสนใจให้ velma ก็ได้ขอบคุณแช็กกี้นะครับที่ยอมทำเพื่อเธอ สุดท้ายทุกคนก็สามารถหนีรอดไปได้และ velma ก็ถูกจับ ซึ่งบนรถตำรวจ velma ก็ได้พบกับพ่อและแม่ของแช็กกี้ที่ถูกจับในข้อหาคอสเพลย์จักจี้กัน ซึ่งทางฝั่งแดฟนี่ก็ได้ตัดสินใจ ที่จะลงไปสำรวจข้างใต้เมือง แต่พอลงไปก็ได้เจอกับตัวประหลาด2คนเหมือนเดิม ที่รอบนี้ทั้งสองคนก็ได้เปิดเผยตัวจริงให้กับแดฟนี่รู้ โดยแม่ของเธอก็จะมีชื่อว่าแครอน ส่วนพ่อของเธอก็จะมีชื่อว่าแดเรน และเขาคือคนเดียวกันที่ติดคุกอยู่กับเฟดยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองคริสตัลไมล์และนี่ก็คือบ้านของลูก ตัดจบเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าเร็วๆเลย ก็ฝากกดไลค์เพื่อเช็คเรตติ้งหน่อยนะครับ ว่ามีคนอยากดูต่อจริงๆใช่ไหม คือตอนนี้ผมเซอร์ไพรส์มากเลยเว้ย ผมไม่คิดว่าเนื้อเรื่องมันจะปูมาอย่างนี้ ตอนแรกผมก็คิดไปไกลเลยว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนใกล้ตัว ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนหรือแม่ของแช็กกี้ คนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าเธอน่าจะต้องรู้เรื่องอะไรบางอย่าง ที่มีความเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแม่ velma อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะแบบบางที sense ผมอาจจะพลาดไปก็ได้ ไหนจะเรื่องพ่อและแม่ที่แท้จริงของแดฟนี่อีกผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไปหมดเลย คือพวกนี้จะหวังดีกับแดฟนี่จริงหรือเปล่า และไหนจะเรื่องฆาตกรอีกมันคือใครกัน ตอนนี้เหมือนว่าทุกคนแม่งเชื่อมโยงกันหมดเลย แม่ตำรวจแดฟนี่ก็น่าสงสัย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรีบมาต่อให้เลยแล้วกันนะครับกับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ